สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ DCDG Broadcasting Game ครับวันนี้จะมา cast เกม McPixel Party เท่าไหร่วะ 4 นะครับ 4 ก็ได้นะครับ ช่างแม่งครับ ก็ พอดีมีคนบอกมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณใช้คำหยาบมากกว่านี้ คุณจะดีขึ้นนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ โอเค แต่ผมว่ามันหยาบไปมันก็ดูเสียภาพพจน์นะครับ โอเคครับ ก็จะใช้คำหยาบพอประมาณครับ ก็ part ที่แล้วเราไปอยู่กันที่ chapter ไหนวะ ไม่รู้ว่าไปกันสี่เลยดีกว่าข้าม <laughs> ตกลงมาแล้ว นะครับ เอ้ยทำไมเราตกมา ปุ๊บ ล็อกนะครับ เฮ้ยมึงจะล็อกค้างมันเนี่ย มึงเล่นไงวะ นี่เหรอ โอเคลาวันวันบอกว่า โอเควันก็วันนะครับ Nuclear tipping นะครับ ก็หลายปัญหามากนะครับสำหรับผมนะครับ ในตอนนี้ทั้งปัญหาไม่มีเสียงเพลงเสียง sound มั่วอะไรก็เยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ชักเริ่มเครียดแล้วครับ ก็ไม้มาหนึ่งครับเลยเอาอะไรไม่รู้ครับตีหัวเกี่ยวครับโอ้โหสุดยอดเป็นไงครับการควงลีลาปึ้มนะครับแหม่ ใช่โอเคครับก็มาต่อที่ไหนไม่รู้นะครับ เหมือนที่เขาถ่ายหนังอะไรประมาณนี้ครับ สามสาวสามไวซ่าตีโอ๊ะ ไปเอาเก็บไปคาบมานะครับ เฮ้ยมึงอย่าเอากลับมามึงไปแล้วไปเลยอุ้ยมันกลับกัดหัวอะไรกูเนี่ย บึ้มโอ้โห รู้สึกตั้งแต่เล่นมานี่อันนี้จะเป็นระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ บึ้มทีเดียวพ่อ พ่ายมึงต่อเลยนะครับอย่าผวนนะครับผมให้ครับของฟรีมีก็มีในโลกนะครับเอาไปเลยครับ ของสมนาคุณจากผมนะครับ จากรายการแม่ผู้ชมครับไปเลยครับแหมเอาไปเลยครับเฮ้ยหยิบไปดิ แบบมีน้ำใจต่อผู้ให้มั่งไม่ใช่หรอกครับจริงๆวางไม่ได้ ศูนย์ บึ้ม เห็นไหมครับอย่างอื่นจะระเบิดเบามากนะ รู้สึกอันเมื่อกี้จะเป็นอะไรที่ระเบิดอลังการสุดละ มียีราฟเนี่ยโอเค ก็ไปต่อเขาเลยนะครับมีถังอะไรก็อะไรไม่รู้ก็ ทำอะไร ดับทีละอันเอาดับแล้วอันหนึ่งนะครับบึ้มไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเพื่อครับ ทำเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับ ก็ ทำประกันนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเกมนี้ ก็โลออกซิเจนเอาไปสูบ <laughs> อะไรมึงเนี่ยมึงขี้แตกเลย บึ้มนะครับระเบิดนะครับ ผมงงๆครับกับสำหรับเกมนี้ผมก็งงเอาการนะ ก็เอาเรื่องในตัวเราอ๋อมึงไปซ่อนหลังม่าน คุมไปหลอกเขาไอ้อะไรของคุณเนี่ยเอาข้ามมาได้ไง ก็ไปต่อที่นี่นะครับก็ ไม่ต้องอะไรมาสดๆเลยครับหยิบ ขึ้นมา เรื่องไงวะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง เนี่ยมันหยิบไม้ได้เนี่ย ตีหัวแม่งนะ headshot นะบุ้มครับ โอ้เสียไปเลยอันหนึ่ง ดูครับมาต่อที่นี้ครับลองสังเกตดีๆนะตรงนี้จะเป็นอะไรที่ระเบิดแรงมาก เอาให้คนก็ได้วะ โอ้ใจอันนี้ก็ไม่ได้แล้วโอ้ยไม่ เหนื่อยใจนะครับโอ้ไปคาบมาแล้วขอร้องอย่ากลับแล้วไปไม่กลับแล้วไม่ถือไม่มีหนีไม่พ้นนะตายครับแดกแม่งนะครับ <laughs> มึงกินหัว บุ่มโหรู้สึกอันนี้จะเป็นอะไรที่ระเบิดอลังการสุดแล้วนะครับนะครับขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ พอดีเสียงไม่ค่อยใสนะครับพอดีว่าไม่ได้กินน้ำผึ้ง ผสมน้ำอุ่นนะครับน้ำผึ้งหรือน้ำมะนาววะช่างมันครับ เตะเอามันเล่นไม่ได้แล้วมันจะทำอะไรวะเนี่ย ผมว่ามันต้องมีช่องลับ นี่ครับดูครับอู้ถูก ผ่านไหมบึ้มโอ้เจอช่องลับแล้วมันอยู่แถวๆช่วงนี้แถวๆช่องไหนไม่รู้ครับไม่ได้จำครับมัวแต่เคลมครับ ไปต่อที่นี่นะครับเอาเราครับ โอ้โหฉลองครับงานนี้มีฉลองครับโอ้งานนี้มีฉลองลูกครับชนแก้ว เย่โอ้โหสุดยอดนะครับ เลยไปอ้วกใส่หน้าเขาอีกนะครับ โอเคไปต่อที่จานดาวเทียมครับ โลออกซิเจนงั้นเราก็ต้องให้ออกซิเจนมันไปนะครับ อะไรวะ คือบึ้มโอ้ไม่รอดนะไม่ทราบสาเหตุนะ ระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับนี่ตอนที่หอไอเฟลครับ ผมชักเริ่มไปจนปัญญาละ มันเอาอันอื่นไม่ได้วะ <laughs> ทำไรเนี่ย โอ้ย ผมละเครียดนะแม่ ผมว่าจะ cast Slender Man ภาค 2นะครับ ใครมีเข้าเห็นยังไงบ้างครับ <laughs> เฮ้ยไปหยิบมาได้ด้วยเว้ย เอากินครับแม่ผมให้ฟรี โอ้โหมึงไปแดก <laughs> รอดไหม รอด <laughs> โอ้เป็นเกมที่เหี้ยมากเลยครับแหม่ อยู่แทนที่ไดโนเสาร์จะแดกมันไปแดกไดโนเสาร์ครับเมื่อกี้ผมเห็นจำได้ว่าอันนี้ละมั้ง นี่สุดยอดนะครับแหม่ รอด เอ้ายังระเบิดอยู่ ยังรอดนึกว่าจะรอดซะละ ก็เมื่อกี้ถ้าเอาอันนี้ไม่ได้ก็ หยิบขวดเหล้ามาแล้วก็เทใส่ ถัง <laughs> เหมือนเมาครับแล้วก็กิ้งครับ กิ้งขี้นะเมากิ้งขี้ครับแล้วก็ไป เหมือนโยนบอลลิ่งครับสไตร์นะ ก็ต่อที่จานดาวเทียมนะผมก็ยังงงอยู่นะว่ามันทำยังไงนะ ก็ออกซิเจนมาแล้วกัน ก็ไปตั้ง มันเข้าออกไปเลยก็ได้ <laughs> ไปไหนเนี่ยบึ้มครับไม่ทราบสาเหตุอีกแล้วนะ โอ้อยากได้โบนัสมั่งนะแต่เล่นโบนัสไม่ค่อยเก่งนะผมก็งงๆกับมันนะไปต่อที่หอไอเฟลแล้วก็ ในเมื่อมันหยิบได้หลายอัน หยิบได้ไหม เอ้ยมันก็หยิบได้นี่หว่า ผ่านไม่ผ่านนะครับระเบิดอีกแล้วนะ โอ้ยงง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 ง โอ้ยเครียดนะครับถึงกับเครียด ก็ ทำไงวะ โอ้ยเบื่อนะครับแหมตรงนี้ก็หยิบระเบิดมาแล้วกันแล้วก็ฝากซอมบี้ไว้ก่อนนะฝากผี ก็มองนี้ ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะ โอ้ยผ่านยังไงเนี่ย ตอนที่ดวงจันทร์นะไม่ต้องเอาอะไรมากแล้วเตะไอ้นี่ก่อนเลยครับ หมุนแล้ว บุ่มเพื่ออะไรครับ คุณต้องการอะไรจากสังคมครับ ไปที่หอไอเฟลนะผมก็ยังงงครับ เหมือนประมาณสุ่มเลือกอย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันน่าจะสุ่มไม้นะเนี่ย มันมีหลายไม้ก็อาจจะสุ่มไม้ไปเรื่อยๆนะครับ มั้งนะมั้งส่วนอันนี้ผมงงมากเลยครับ งงตึ๊บๆเลยนะครับ มันทำยังไงเอ่ย หยิบระเบิดก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่หยิบระเบิดอ่ะ โอ้ยทำไงเนี่ย โอ้ ทำไงวะ หรือตัดคลิปดีไหมผม ชักเริ่มจนปัญญา กดดูดิ โอ้ยทำยังไงเนี่ยโอ้ปวดหัวครับผมเริ่มปวดหัวเกมนี้แล้วโอ้ my god นะครับโอ้เบบี้นะครับ ฮ่าย ทำยังไงวะเนี่ย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ บึ้มโม ตัดคลิปได้ไหมขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวลองเล่นพีระมิดลองเล่นเบรกสตาร์นะเผื่อสมองอันน้อยนิดของผมจะ มีแรงผลักดันนะให้มันเติบโตขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เอาไปตั้งตรงอื่นได้ไหม แล้วก็ไปกดปุ่มอะไรเงี้ยเข้าใจไหม แม่งเอ้ยลาก่อนโลกนี้ครับ ก็ใส่ลงไป บึ้มนะครับก็ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าตัดจบคลิปนะครับขออนุญาตครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็ไม่ได้ไปดูอะไรมากมายครับก็แค่ดูตรงนี้นะครับ ที่ผมดูมาก็คือ ผมนี่โง่นะครับมันก็แค่คลิกกระจกครับ <laughs> มันไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว ผมนี่คิดไปไกลเกินนะครับ แหม เชื่อแล้วครับมันทำลายสมองกับสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักนะครับตอนนี้ อยู่ในขั้นสาหัสอุ้ยผมลืมเปิดเสียงเพลงว่ะ โอเคครับ แล้วมึงก็ออกกูไม่ได้โอเคไปต่อที่ปารีสนะครับ ทำไงเรา <laughs> เอาหมุนเล่นอีกแล้ว หมดได้โบนัสเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่แถวนี้นะ โอเคนะครับ โอ้โห ครับ ก็ไปดูมาแค่รู้สึกจะแค่สองอันนี้นะ ดูมาแค่สองอันนี้เพราะที่เหลือผมก็ผ่านนะ ก็ไม่หรอกที่หอยเฟลนะครับแม่งเงยแม่งเงยแม่งเงย พามาตีแม่งไอ้สัส <laughs> มึงยังมาเกี่ยวเล่นอีกนะ โอ้ยเลยเครียดกับหอยเฟลนะครับแต่นี่จะดูมาให้หมดนะครับแหม ก็ช่างเป็นเด็กที่ดีจริงๆเลยนะครับเนี่ยแม่ รักโลกนะครับน้องเนย น้องเนยไม่กินผัก พาไปออกนอกอวกาศเลยนะครับ อ๋อได้ด้วยนะแม่สุดยอดนะครับก็ไปต่อที่ประตูแรกนะครับอันนี้คืออะไร จะไปอันไหนต่อดีเนี่ย เราจะรู้ไหมเนี่ยอันไหนอันไหน ช่างแม่งครับ ไปที่ด่าน3เลยนะครับเราข้ามขั้นนะครับ ไปแล้วไปต่อที่ chapter 4นะครับ Door Place Bomb นะครับโอเค Save the Day เราจะไม่กู้โลกนะครับ วันกู้โลกอันยิ่งใหญ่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 นะครับแม่ ก็ ขอครับ <laughs> อุ้ยโดนแดกเอาเข้ามาข้างในอีก อะไรบึ้มครับ มีลุงอยู่ในตัวแล้วนะครับเราจะมาช่วยชีวิตลุงกันนะครับ ไม่ทำไมมีสองอันวะ งง ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเตะแม่งเลย <laughs> มันทำอะไรน่ะเฮ้ย <laughs> ผมเห็นอะไรกระเด้ากระเด้าอยู่เลยนะแม่ เฮ้ยอันนี้อย่าบอกนะมึงแบบมีจำกัด โอ้ my god นะครับ ตีแม่งนะครับ บึ้ม เฮ้ยอย่าบอกมึงมีแบบจำกัด เล่น ไม่นะ โอ้จอร์จมันยอดมากเลยนะครับ ยัดเข้าไปแตกมากเลยสัตว์เอ้ยนะครับ เอ้ย <laughs> อยู่กับลุงสองคนนะ2 ต่อ 2บึ้มนะครับแม่ ไอ้เชี่ย มึงอะไรของมึง โอ้ ตอนที่นี่นะครับก็ไม่ต้องอะไรมากเตะแม่งนะครับหยิบปุ๊บก็ไอ้ เฮี้ยนี่นะครับ ปุ๊บยัดตูด <laughs> อู้มันดูดเข้าไปด้วย นี่รูตูดเหมือนเหลืออะไรเนี่ยเข้ามาอีกโลกนะครับ บึ้ม รอด <laughs> โอ้ เอา โอ้ต้องให้ผ่านทั้งสองนะครับ โอ้มันมีสองโลกว่างั้น อ๋อ ไม่ ตายแล้วไม่เหลือ ไม่น่ารอดนะครับ ก็ นี่ครับทางดับเพลิงดับครับโอ้ไฟจะไหม้โอ้ <laughs> ฉีดตูดออกปาก บึ้ม แตกมั้ง อ๋อ ทำอะไรกันเนี่ย2 ต่อ 2โอ้โหแตกแล้วถ้ำแตกนะครับ ถ้ำแตกเลยนะครับจังหวะนี้ ไปต่อที่โลกในห้องอุบาทจิตนี่นะ เล่นคอมพิวเตอร์เลดี้อะไรเนี่ยซีดาต้า อะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้ โอ้ไม่น่ารอดนะครับ งงนะครับจังหวะนี้ มันเหมือนจะเป็นสองโลกนะครับ ครับแบทแมนซ่อมสิ โอ้ตีหัวมึน จับยัดเข้าไปในระเบิดอีก ครับก็มาต่อกันโลกที่สองครับ ผมเข้าใจแล้วมันเป็นสองโลก โอ้เครียดนะครับกับเกมนี้นะบอกตัวเครียดนะครับ กูละเหนื่อยใจนะครับเอาง่ายๆครับ เวลาเป็นอะไรเนี่ย มีอะไรอ่านอันเนี่ยโอ้ยไปเตะอะไรนะผมกดผิดครับผมขอโทษครับ เอาผ่าน <laughs> กดผิดกดมั่วๆนะไม่ได้ตั้งใจกดด้วยนะก็ผ่านไปนะช่างแม่ง มันเล่นยังไงวะเนี่ย โดนอีกแล้ว ระเบิด ตุ่ม เอ้าผ่าน โอเคนะครับก็ได้โบนัสนะโบ ในที่สุดก็ได้มานะครับแต่ประเด็นคือ ผมเล่นโบนัสไม่เป็นว่ะ <laughs> ไม่เข้าใจหลักการมันเหมือนกัน เออ เหลือคนเดียว รอดอ่ะ เอาผ่านนะครับแม่ ได้เหรียญทองนะครับ เหรียญทองนักเรียนดีเด่นนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วก็มาให้ลุงเนี่ย ปุ๊บลุงกินไปบุ้มนะครับระเบิด <laughs> ลุงแตกเป็นสองแฉกเลยนะครับโอเคก็ผ่านนะแม่ ระดับนี้นะโอเค ผมว่ามันมีวิธีเดียวครับสำหรับผมปีนออกทางนี้แม่ง เอ้าไม่ได้เหรอ เนี่ยมาให้อีกแค่นี้ก็ได้ คอมพิวเตอร์อ่ะผมให้ <laughs> ตีแม่งนะครับ ระบบไฟฟ้าช็อตนะครับควายช็อตนะครับโอ้โหปุ้มนะครับ ก็ยังไม่รอดนะครับ ทำไงดีวะทำไงดีวะ แต่ทำยังไงจะทำยังไงอ่าฮะนะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ มีอย่างอื่นที่ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ไหมวะ นี่แหละครับแม่มันขาดการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้นะครับ ไปแปะมัน บุ้มนะครับ ทำยังไงดีนะครับเนี่ยแหม อ๋อสล้มตุ้มนะครับ โอ้ยเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคิดไหมเนี่ยขอโทษนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นภาพการใดนะครับเพราะผมไม่เล่นไม่ค่อยเก่งครับเป็นคนที่ คนไม่เอาถ่านนะครับคนไม่เอาถั่วนะ ไม่เอาอะไรนั้นนะครับในชีวิตนี้ มึงให้ไม่ได้กูจะให้ใครแล้ววะเนี่ย ปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราก็หนีไว้ โอ้ยทำไง โอ้ไฟดิสนะโอด โอเคบึ้มผ่าน จอดนะแม่ number one นะเย่ ก็ผ่านไปอันที่สองต่อนะพัดเอ้ยราวสามนะก็ไปเล่นอันนี้ต่อเลยครับ2โอเคนะครับเป็น132นะครับ เราไม่เน้นเรียงนะครับ x อะไรเนี่ย exp load อะไรสักอย่าง ช่างแม่งนะครับ อ๋อนี่มาอยู่กันที่อะไรสักอย่างครับไม่รู้จัก มันจะเป็นคัมภีร์พระเวทนะครับให้ถ่ายนี่เป็นระเบิดนะครับเฮ้ยเจ้าสาวนะครับโอ้แข่งของขวัญวันแต่งงาน เย่ ไฟช็อต ตกใจหมดเลย <laughs> มันกินไปแล้วรอดเย่ รอดไหม บึ้มนะครับ <laughs> แม่ มันช่างเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้ สมองจริงๆนะ 2แล้วถ้าอันนี้ผมผ่านผมจะได้โบนัสนะครับ ทำไงดีวะ นี่แหละ ดับ เย่รอดนะครับ เย่โบนัส โอ้ยได้โบนัสแล้วนะครับ เล่นยังไงวะ ผมเลยเครียดนะครับกับโบนัสนี่นะ ผมเล่นไม่เป็นนะ แล้ว เล่นยังไงวะ บุ้มช่างแม่งครับ <laughs> ผมเล่นไม่เป็นนะโบนัสนี่ผมเป็นอะไรที่งงมาก ก็นี่น่าจะเป็นระเบิดนะเตะมาโอ้ my god ระเบิดโอ้วิ่งนะครับตัวใครตัวมันนะครับ เซ็งนะครับชักเริ่มเครียดแล้วกับเกมนี้นะครับ ขอให้จบไวๆเถอะนะครับนี่ก็เป็น chapter 4แล้วไม่ใช่หรอ โอเค chapter 4นะครับช่างมัน อดทนนะครับทนก็ไปเป็นทหารอดทนโอ้ ปั๊มหัวยาว เพื่อบึ้มนะครับก็ไม่รอดอยู่ดีนะเพื่ออะไรครับคุณต้องการอะไรจากสังคม มันเป็นที่ที่ญี่ปุ่นเกาหลี จีน ได้ข่าวว่าพุ่งใหญ่ครับโอ้ทำไม แอะเป็นลมตายนะครับระเบิดโอ้โห ระเบิดนะครับระเบิดระเบิดระเบิด market นะครับ ฉีดน้ำลุงครับร้อนไหมครับสงกรานต์ไทยฆ่าตัวตายครับ โอ้ my god บุ้มนะโอ้ ก็ไปกันตอนที่โรงงานมันจะเป็นสำนักงานข่าว ไทย TBS นะครับ ต้องให้ฝนตก นี่ครับ ดับ <laughs> ว่าละแม่ ความคิดสร้างสรรค์นะครับได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็ไปกันที่ เป็นไรวะ ไม่รู้ครับดักแม่งสดๆตรงนี้นะครับ ลุงกิน อ๋อ ลุงพ่นทางหลังนะครับพ่นทางตูดนะครับแม่งเลย ชักเริ่มเครียดแล้วสาธุ part นี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเหลือนะ กินไปเลย โอ้ตีกูคืน โปเกมอนเนอะแหมบึ้มโอ้ เหลืออันเดียวแล้วด้วยไม่ใช่เหรอโอ้ไม่น่าเลย เอ้ย ก็ไปต่อที่ market นะครับก็ไม่รู้ทำไงนะครับก็ โอ้ระเบิด อุ้ยขอโทษด้วยนะครับพอดีลืมเปิดไมค์นะครับ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอโทษด้วยนะครับพอดีลืมเปิดไมค์นะครับอยู่ไมค์ก็ปิดไปนะครับ ขอไปมาที่นี้ด้วยนะครับอ๋อโดนตีกลับอ๋อ ทำยังไงวะเนี่ย อืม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  โอ้ ทำไงวะเนี่ยแม่มันรู้สึกว่าจะปนจนปัญญานะครับ ขอตัดคลิปกันเลยนะผม ขออีกรอบนึงอะ หยิบโปเกมอนดีไหมอะไรดีไหม โอ้โหโดนผนึกแล้วก็ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวไปดูคลิปคนอื่นก่อนไม่ไหวจริงๆนะแม่ หมดปัญญานะครับ ก็เข้าใจแล้วนะครับแม่ รู้สึกว่าจะให้ที่ขามันนะอะไรสักอย่าง <laughs> เตะขานะครับแล้วก็ผนึกแล้ว สลายนะครับเอาไม่ใช่นะไม่ใช่ ผนึกกับโอบระเบิดบอลโปเกมอนนะครับก็ผ่านแล้วครับแม่สุดยอดนะครับตบมือ ไร้สาระนะครับ ก็ เอ้ยมีด่านโบนัสใช่ไหมเนี่ย McPixel นะ ต่อได้ไหม ล็อกช่างแม่งครับชอบลากคอนะครับ chapter 4ก็จบแล้วครับก็รู้สึกว่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยว เผื่อมันมีอะไร ลองไปเล่นดู ไม่มีนี่หว่า อย่าแล้วอย่าทำให้ยุ่งยากนะครับ ก็สำหรับ McPixel นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับที่ติดตามเกมนี้กันมานะครับก็ขอบคุณเกมดีๆที่ทำให้ผมได้ cast นะครับก็ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณอย่างมากมายนะครับสวัสดีครับ